อุ้ยเลี้ยวค่อยๆไหมล่ะ
ฮะ
พฤษภานี่สาม
เออ
ตะโมหันมา
ย้ายมาอยู่นี่กัน เนาะโดนอยู่เด้
อืมว่าแม่นย้ายมาแต่นนทองหรือคลอดแล้ว
เหรอ ย้ายว่าย้ายมาอยู่3 ปีกว่าแล้วเนี่ย
มา
ไปอยู่มา
มีคนโทรหาบักลาได้บ่
หลานจะโทรไปแล้วบ่รับ
สบายแล้วหลานมาอยู่บนนี้ยายแพง
อืม
พ่อนอนเหรอลูก
เขานอนหลับ
โอ้พ่อนอนหลับ เออ
ลูกกระสุนโนล่ะ หาลูกกระสุนโนล่ะ
นี่ไงวางอยู่นี่ อันนี้คือเดี่ยววะแม่
ปุนปุนให้บอส
ปืนหายไปไหน
เฮ้ยปุนเนี่ย
ปืนเฮีย
เนี่ย